สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ย 16 16 10 ใส่ไว้ เขาจะกินไปเรื่อยๆ จนเวลา 4 เดือนแล้วค่อยใส่อีก อันนี้ ปุ๋ยตัวนี้ใส่ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปทำลายต้นพืช จะค่อยๆ ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ใส่ไว้เลย เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ปลูกอินทรีย์เท่าไหร่ สตรอเบอรี่เราต้องเร่งให้เขาทันระยะเวลา ก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วย ถ้าปลูกอย่างเดียว ปลูกแบบอินทรีย์ก็จะเป็นพวกผักเนาะ อันนี้ใส่ปุ๋ยละลายช้า แบบที่ไม่กัดต้นพืชนะคะ <coughs> เขาเก็บหมดแล้ว <laughs> ปลาหนึ่งปลาบ่ เอามาขึ้นกับหนึ่งปลา เอาไว้ในตู้ก่อนก็ได้ เออ คุณสั่งเก็บมื้อวานนี่ อ๋อ สตรอเบอรี่กำลังสวย ใส่ปุ๋ย นี่ใส่ปุ๋ยสตรอเบอรี่ ปุ๋ย 16 16 ค่ะทุกคน สามารถใส่ได้ เขาไม่ได้ทำลายต้นพืช ถ้าปุ๋ยธรรมดามันจะมีร้อนเนาะ ปุ๋ยสูตร ปุ๋ยธรรมดาจะร้อน ใส่แบบนี้ไม่ได้นะ ต้นพืชตายพอดี แต่อันนี้ใส่ได้ นั่น กำลังติดละยายผิด เดี๋ยวเราได้กินสตรอเบอรี่ ลูกค้ามาถามซื้อเยอะเลย <laughs> เราไม่อยากซื้อ เอ้ย ไม่อยากขายนะปีนี้ ปุ๋ย 16 16 ใส่ได้ 4 เดือน แล้วค่อยใส่อีกที อันนี้เป็นการทดสอบปุ๋ยไปในตัวด้วย อันนี้ต้นกล้านี้จะไม่ใส่ เพราะว่าเราจะเอาไปกิน อันนี้ต้นแอปเปิลค่ะทุกคน ใส่ไปได้เลยค่ะ ปุ๋ยอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำลายระบบราก ไม่ร้อน ถ้าปุ๋ยธรรมดาใส่แบบนี้โหตายห่าเลยเนาะ อาจจะไม่ได้นั่นเขา 4 เดือนค่อยใส่อีกที งามมากเลยทุกคน ธันวา ธันวา เดี๋ยวก็มีดอก ปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้นะ แบ่งออกได้หลาย ได้หลายมากเลย ขยายง่ายเนาะ สตรอเบอรี่ตายยากเนาะ ขยายง่ายๆค่ะทุกคน มีลูกหญ้า มีอะไรก็ดึงขึ้น กำลังน่ารักเลย นี่มีดอกด้วย มีดอกด้วย เห็นไหม เริ่มจะมีดอกแล้วนี่ น่ารักเลย <laughs> ถึงจะมีดอกมีลูก ก็ร้อนเขาจะไม่โตเลย เขาชอบอากาศหนาว สตรอเบอรี่นี่ ช่วงนี้เราก็เลี้ยงต้นเขาได้ หน้าร้อนนะเลี้ยงต้นไว้ได้เลย คอยตัดแต่งกิ่งเขา เนี่ย ต้องดึงออก ดึงใบแห้งๆออก เนี่ย แบบใบข้างล่างเนี่ย ดึงออกค่ะ นี่เป็นการให้ปุ๋ยสตรอเบอรี่ นี่ขั้นตอนต่อไปก็รอดูดอกอย่างเดียว นี่ เห็นไหม ง่ายๆ สตรอเบอรี่ปลูกง่าย ปลูกง่ายตายยาก วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ